เมนูวันนี้เรามาทำปลาตุ๋นครับ สวัสดีครับลุงน้ำทำครัวกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเมนูอาหารทำกันง่ายๆแล้วก็ทานกันได้อร่อยๆและต้องขอขอบคุณป.เจริญฟาร์ม ฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆมาแบ่งปันให้กันนะครับ วันนี้อีกเมนูหนึ่งสำหรับเมนูปลานะครับเราก็ใช้ปลานิลหรือปลาทับทิมมาทำอาหารอร่อยๆกันด้วยนะครับเราทำปลาทอดปลานึ่งปลาอบกันมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราลองมาทำอีกสักปลาหนึ่งจะเป็นอะไรนั้นสักครู่กลับมาครับ เมนูปลาวันนี้นะครับก็จะเป็นปลาอีกแบบหนึ่งทำกันง่ายๆเหมือนกันครับวิธีการแทบจะไม่มีอะไรเลยจับทุกอย่างโยนลงไปในกระทะหรือถ้าเกิดว่าเรามีเป็นหม้ออบหม้อดินนะครับก็จะสวยยิ่งขึ้นเลยแต่ว่าวันนี้ทางนี้เป็นแค่กระทะเพราะฉะนั้นใช้กระทะก็ได้นะครับเมนูวันนี้เรามาทำปลาตุ๋นครับ ก่อนจะไปสาระเมนูอาหารทำกันง่ายๆแล้วก็ทิปดีๆอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อว่าวันหน้ามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนกันด้วย เรามาเริ่มดูองค์ประกอบของเมนูปลาตุ๋นกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวปลาครับสำหรับปลาวันนี้เป็นปลาทับทิมนะครับเช่นเดิมก็เอาเฉพาะส่วนตัวมันมาแล้วกันส่วนหัวกับส่วนหางก็คงไม่ต้องใช้เพราะว่าเราจะใช้เป็นชิ้นๆทานกันง่ายๆนะครับเวลา ตุ๋นปลาเนี่ยเราก็จะใส่เป็นบนกระทะวางสวยๆเลยทีเดียวแต่บางทีถ้าหากว่าไม่ได้ใช้พวกปลานิลหรือปลาทับทิมนะครับปกติเขาก็จะใช้ปลาที่เนื้อแน่นๆหน่อยอย่างเช่นพวกปลาดุกหรืออะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ละกันว่าเราจะเลือกปลาอะไรแต่สำหรับวันนี้เราใช้เป็นปลาทับทิมก็น่าจะอร่อยดีนะครับเรามาดูประกอบต่อไปครับ ส่วนประกอบที่เหลือนะครับก็จะเป็นส่วนประกอบที่มาปรุงรสกันนะครับแล้วก็เอาไว้ตุ๋นในเนื้อปลาในกระทะนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เราเตรียมไว้วันนี้ก็จะใส่ลงไปพร้อมกันเลยนะครับเริ่มกันที่ตัวเกลือครับก็เกลือตรงนี้สักประมาณปลายช้อนเดี๋ยวจะมาช่วยทำให้ปลาหายคาวนะครับแล้วก็น้ำตาลตรงนี้ผมใช้เยอะนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมาเคี่ยวให้เป็นน้ำเหมือนกับคล้ายๆน้ำเชื่อมนะครับก็ใช้ประมาณสัก 2-3 ช้อนโต๊ะแล้วกันแล้วแต่ว่าเราชอบหวานมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ก่อนจะไปใช้ก็ต้องไปเคี่ยวซะก่อนและอีกส่วนหนึ่งก็คือตัวหอมแดงครับซึ่งหอมแดงนี้เดี๋ยวเราจะมาโรยบนตัวปลาใช้ประมาณสัก 3-4 หัวนะครับพริกไทยดำอีกประมาณสักปลายช้อนเช่นกันแล้วก็น้ำปลาครับอีกประมาณสัก1หรือ2ช้อนโต๊ะก็น่าจะโอเคสำหรับ หมักในเนื้อปลาไปด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เราจะมาโรยหน้าในช่วงสุดท้ายเพื่อความสวยงามแล้วก็เพิ่มความอร่อยยิ่งขึ้นก็มีต้นหอมซอยนะครับสัก 2-3 ต้นแล้วก็พริกแดงชี้ฟ้าซอยสัก 4-5 เม็ดก็ได้นะครับหรือ 3-4 เม็ดแล้วแต่ว่าเราชอบเผ็ดมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นของทั้งหมดมีแค่นี้เองครับแล้วก็อาจจะมีน้ำอีกสักนิดนึงเพื่อเอาไว้เคี่ยวตัวน้ำตาลและเมื่อทุกอย่างพร้อมดีแล้วเรามาเริ่มตั้งกระทะเคี่ยวน้ำตาลกันก่อนได้เลยครับ เมื่อตั้งกระทะเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็น้ำเริ่มเดือดผมก็ว่าเอาน้ำตาลใส่ได้เลยเราก็จะได้เริ่มเคี่ยวตัวน้ำตาลกันครับ สำหรับน้ำตาลนะครับตอนนี้ผมใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวแต่หากว่าถ้าเรามีเป็นน้ำตาลปี๊บเนี่ยก็จะยิ่งสวยเลยทีเดียวหรือหากว่าเป็นน้ำตาลพวกน้ำตาลทรายแดงก็ได้เช่นกันนะครับสีของน้ำตาลหรือที่เราเคี่ยวออกมาเรียบร้อยแล้วจะได้สวยยิ่งขึ้น อันไหนก็ได้นะครับเลือกที่เรามีแล้วกัน เวลาเคี่ยวน้ำตาลนะครับจริงๆก็ไม่ควรใช้น้ำเยอะนะครับใส่นิดหน่อยก็พอเพื่อที่ว่าเคี่ยวน้ำตาลจะได้ไม่นานเกินไปถ้าว่าน้ำเยอะหน่อยใช้เวลานานนิดนึงหรือไม่งั้นก็ต้องเติมน้ำตาลเพิ่มนะครับก็เคี่ยวจนกระทั่งตัวน้ำตาลเนี่ยในกระทะเริ่มเป็นสีน้ำตาลครับแล้วก็ถึงจะเอามาใช้ได้ หลังจากที่เคี่ยวน้ำตาลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้เวลาทำปลากันแล้วครับเอากระทะเปล่าตั้งแล้วก็เอาน้ำมันลงในกระทะครับ หลังจากใส่น้ำมันไปเรียบร้อยแล้วก็วางเนื้อปลาไปได้เลย หลังจากนั้นอันดับแรกเลยก็โรยเกลือที่ตัวปลาครับ ตามด้วยหอมแดง พริกไทยดำ แล้วก็น้ำปลาครับ หลังจากนั้นก็ค่อยๆเปิดไฟไปช้าๆครับไม่ต้องเปิดไฟแรงมากให้ปลาค่อยๆตุ๋นในน้ำมันที่อยู่ในกระทะแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆไปพร้อมกันเลย ซึ่งสำหรับช่วงนี้ก็อาจจะใช้เวลานานสักนิดนึงนะครับปล่อยให้ปลาค่อยๆตุ๋นไปเรื่อยๆอย่างที่บอกครับว่าถ้าเรามีแบบประเภทเหมือนหม้อดินหรือหม้ออบเนี่ยก็จะใช้ทำให้เนื้อปลาอบอยู่ในหม้อได้ดียิ่งขึ้นนะครับตอนนี้ใช้เป็นกระทะมันอาจจะกระจัดกระจายสักเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไรครับใช้อันไหนก็ได้เอาที่เรามีแล้วกันก็ใช้เวลาอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพอปลาเริ่มสุกแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งครับ เมื่อเราตุ๋นปลามาสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็รู้สึกว่าปลาด้านหนึ่งเริ่มสุกดีแล้วก็จัดการพลิกขึ้นมาได้ครับพลิกเอาอีกด้านหนึ่งลงไปเพื่อที่ว่าจะได้สุกพร้อมๆกันและในระหว่างนี้เราก็เอาน้ำตาลที่เคี่ยวเรียบร้อยแล้วราดบนตัวปลาไปพร้อมๆกันได้เลย และบางทีก็ใช้ช้อนนะครับตักน้ำในกระทะขึ้นมาราดตัวปลาด้านบนครับเนื้อปลาจะได้รับรสชาติต่างๆทั่วๆกันด้วย ผมว่าเราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆครับใช้ไฟอ่อนๆจนกระทั่งตัวเนื้อปลาเริ่มเกรียมเป็นสีน้ำตาลสักเล็กน้อยแล้วก็ถือว่าน่าจะใช้ได้ครับ ทีนี้เมื่อเนื้อปลาเริ่มเป็นสีน้ำตาลสวยๆแล้วนะครับก็ยกลงจัดจานได้เลยครับ ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับปลาตุ๋นของเราวันนี้ก็อาจจะเกรียมไม่มากเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้เนื้อปลามันเริ่มจะเละๆแล้วแต่จริงๆว่าถ้าหากว่าเราย่างให้มันเกรียมอีกสักนิดนึงนะครับก็เนื้อปลาจะสวยเลยทีเดียววันนี้เละไปนิดนึงแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับยังน่าจะอร่อยอยู่กับรสชาติของเนื้อปลาทับทิมที่เราเอามาใช้นะครับเรามาแต่งหน้าอีกนิดนึงครับโรยต้นหอมข้างบนเล็กน้อย แล้วก็ตามด้วยพริกแดงชี้ฟ้าครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยพริกแดงชี้ฟ้าอีกสัก1ลูกครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้เมนูปลาตุ๋นของเราครับหรือว่าที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Braised Fish นั่นเองนะครับก็ง่ายๆกับเนื้อปลาที่มีทั้งรสชาติเค็มและก็รสชาติหวานๆปนไปด้วยกัน ลองทำกันดูครับเมนูนี้ทำไม่ยากเลยทีเดียว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยเขียนคอมเมนต์พูดคุยแนะนำรายการกันได้นะครับและต้องขอขอบคุณป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆและสำคัญที่สุดพันธุ์ปลาดีๆมาให้เกษตรกรไทยนะครับสำหรับวันนี้ลุงน้ำทำครัวลาไปก่อนอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สุขภาพดีลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ